กษัตริย์จิกมี่พร้อมสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน เสด็จมาวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวงที่ประเทศไทยครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ วันนี้ครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคมครับ กษัตริย์ต่างประเทศ พระองค์แรกครับที่เสด็จพระราชดำเนิน มาถวายความอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงถึงประเทศไทยก็คือนี่เลยครับ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่แห่งราชอาณาจักรภูฏาน เสด็จพระราชดำเนินมาพร้อมกับสมเด็จพระราชินีครับ มาทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ หน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวง ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังนะครับ อีกทั้งยังทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยถวายความอาลัย นอกจากนี้นะครับจะยังทรงเข้าร่วมพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม พระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวงในช่วงค่ำด้วยครับ และจากที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่แห่งภูฏานนะครับ ก็ทรงมีความผูกพันแน่นแฟ้นกับพระราชวงศ์ไทยนะครับ แล้วก็ทรงเคารพรัก แล้วก็เทิดทูนทั้งในหลวงรัชกาลที่ เก้า แล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงเป็นอย่างยิ่งเลยครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ